สวัสดีครับ ผมจุยจาก ThaiMikroTik นะครับ วันนี้ผมจะมาบอกความแตกต่างระหว่าง hAP ac3 และ hAP ac3 LTE 6 Kit นะครับว่าทั้งสองรุ่นเนี่ยมีความแตกต่างกันยังไงบ้าง เนื่องจากว่ามีหลาย ๆ ท่านนะครับ บอกว่ายังสงสัยอยู่นะครับเกี่ยวกับสเปคอะไรนี้นะครับว่าภายในเนี่ยแตกต่างกันยังไงบ้าง เนื่องจากว่าทั้งสองรุ่นเนี่ยดีไซน์เหมือนกันเป๊ะๆเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสรุปให้ฟังแบบเข้าใจง่ายๆ ถ้าทุกท่านพร้อมแล้วเดี๋ยวไปกันเลยครับ เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอกนะครับ นอกจากราคาที่แตกต่างกันแล้ว สิ่งที่เห็นได้ชัดเจนนอกจากดีไซน์ที่เรียบหรูดูดีเหมือนกันแล้วนะครับ ข้อสังเกตง่ายๆเลยก็คือ 1 นะครับก็คือเสานะครับ hAP ac3 จะมีรูด้านหลังนะครับ แบบนี้นะครับ สามารถเสียบเสาที่มากับกล่องได้นะครับ ส่วน hAP ac3 LTE 6 Kit นะครับ จะไม่มีรูเสียบเสาแบบนี้นะครับ จะเป็นเรียบๆลงไปเลยนะครับ ก็จะไม่มีเสาแถมมากับกล่องมาให้ด้วยนะครับ 2 นะครับ ตามชื่อเลยนะครับ hAP ac3 LTE 6 Kit จะมีช่องสำหรับเสียบซิมนะครับที่ด้านหลังนะครับ ส่วนรุ่น hAP ac3 จะไม่มีช่องสำหรับเสียบซิมนะครับ 3 นะครับ รุ่น hAP ac3 นะครับ จะสามารถรับ PoE in นะครับแบบ Passive ได้ที่ Ether 1 นะครับ แล้วก็สามารถปล่อย PoE out นะครับแบบ Passive ได้ที่ Ether 5 นะครับ ข้อแตกต่างสเปคภายในหลักๆเลยนะครับ ก็คือระหว่าง hAP ac3 ทั้ง 2 รุ่น hAP ac3 LTE 6 Kit สามารถใส่ซิมได้เป็นแบบ Micro SIM นะครับ แล้วก็ Storage นะครับเนี่ยจะให้มาเป็น 16 เมกะไบต์นะครับ เป็นแบบ Flash นะครับ ส่วน hAP ac3 จะให้มา 128 เมกะไบต์นะครับ เป็นแบบ NAND สรุปนะครับ hAP ac3 LTE 6 Kit นะครับ เหมาะกับผู้ที่กำลังมองหานะครับเราเตอร์นะครับ สามารถใส่ซิมได้ มีความสามารถที่หลากหลายนะครับ แล้วก็มีพอร์ตเยอะ สเปคดี คุ้มค่านะครับ ก็สามารถเลือก hAP ac3 LTE 6 Kit ตัวนี้ไปได้เลย ส่วน hAP ac3 นะครับ จะเหมาะกับผู้ที่กำลังมองหาเราเตอร์ที่ความสามารถหลากหลายนะครับ แล้วก็มีราคาย่อมเยานะครับ สเปคดี มี Wi-Fi Dual Band ในตัวนะครับ ก็สำหรับใครที่กำลังมองหาเราเตอร์ดีๆสักตัวหนึ่งนะครับสำหรับช่วงที่ต้องการที่จะ work from home ในช่วงนี้ hAP ac3 ทั้ง 2 รุ่นก็น่าสนใจไม่น้อยเลยทีเดียวเลยครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการบอกความแตกต่างนะครับ ระหว่าง hAP AC3 นะครับทั้ง 2 รุ่นนะครับ ถ้าหากว่าท่านใดสนใจอยากสั่งซื้อสินค้า MikroTik นะครับ สามารถ add ไลน์นะครับ @ThaiMikroTik นะครับมาได้ หรือว่าช่องทางการติดต่ออื่นนะครับ เดี๋ยวเราจะมีอยู่ใน description ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากเรานะครับสำหรับวันนี้ผมจุ๋ยจาก ThaiMikroTik ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ